เราจะซื้อใจเดียลอง <laughs> เดียลองยังไม่เคยเจอ step การซื้อใจจากเรานะครับ โอเคผมเป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณเดียลอง แล้วก็มีน้องเจนอยู่ด้วยกันกับผมครับผมบอกเลยว่า3คนนี้ไม่น่าจะเป็นครับ
ระวังบอดี้การ์ดฆ่าหรือว่าฆ่าทิ้งเลยก็ได้บอดี้การ์ด
บริการร้ายอาจจะ
เฮ้ยยังทำ quest ไม่ได้เห็นกูอีกยังทำ quest ไม่เห็นกูอีก นี่คุณกวางมานี่คุณกวางคุณกวางมานี่คุณกวางมานี่
โอ้นี่ผมไม่ใช่คนผิดหรือนี่
รับน้องไว้จริงๆ
เบาใจเย็นใจเย็น โอ้ย
ไป เราจะซื้อใจเดียลอง เดียลองยังไม่เคยเจอ step การซื้อใจจากเรานะครับ คุณครับโดน step การซื้อใจจากผมใช่ไหมครับคุณคนสวย
ครับ
โอ้ยยัง
ผมว่านะ
คน
อยู่ตรงไอ้ที่ต่อไฟตรง
จะซื้อใจ
เคเฟ่ขวาบนครับ
ผมจะทำให้เขาเป็นเหยื่อของผม โอเคผมเป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณเดียลอง แล้วก็มีน้องเจนอยู่ด้วยกันกับผมครับผม
ใช่เมื่อกี้เดินสวนกับคุณน้องเจนอยู่
บอกเลยว่า3คนนี้ไม่น่าจะเป็นครับ
ไม่
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะมีสาวสวยเข้ามา
จริงหรือเปล่าครับ
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
แต่ศพเนี่ยไม่น่าใช่สีม่วงเพราะ
เขาต้องเปิดประสบการณ์โลกกว้างครับทุกคนเขาจะต้อง เจอคนเหลี่ยมสักครั้งหนึ่งครับจะได้เปิดประสบการณ์โลกกว้างนะครับผม
สีม่วงสีส้ม
ครับผม
ระวังบอดี้การ์ดฆ่าหรือว่าฆ่าทิ้งเลยก็ได้บอดี้การ์ด
บริการร้ายอาจจะ
โอ้นี่ผมไม่ใช่คนผิดหรือนี่
พวกคุณจะใส่ไฟผมแบบนี้ไม่ได้
เขาจะเก็บ
ผมรักษาหน้าที่บริการนี้มา2เกมติดแล้วนะครับและคุณเดียรองก็อยู่รอดปลอดภัยเพราะฉะนั้นผมทำได้ดีครับ
ใช่พ่อบ้าน
ใช่ก็ได้แต่
ก็สงสัยแค่ ไม่รู้สงสัยใครดีวะไม่มีข้อมูลว่ะ
สงสัยจะไหม
คุณเดียรองอยู่ไหนคุณอยู่ไหนครับผมจะอยู่ข้างๆคุณคอยปกป้องรักษาชีวิตคุณเอง คุณจะต้องมีชีวิตรอดต่อไป ผมจะรักษาชีวิตคุณเอง แล้วเดี๋ยวเราก็พูให้ผมอย่างสุดชีวิต คุณเดียรองจ๋าคุณจะไปไหนครับผม อ้าว อ๋อสีขาวหลุดสีขาวหลุด
เจอศพตรง ระหว่าง lower engine ล่างกับ ตรงทางเดินนะคะ
อ๋อทางเดินขึ้นไปห้องกล้องใช่ไหมตรงซ้ายห้องกล้องโอเคมีใครอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ตรงห้องที่มันเปิดไฟอ่ะอยู่กับ
ใช่ผมอยู่กับเดียรอง แล้วก็เพิ่งสวนเจนไปผมเดียรองเจนไม่น่าจะใช่อ่ะตอนเนี้ย
พอบ้าน
ก็มีสิทธิ์จะเป็นสีเขียวเข้มกับสีน้ำเงินไอ้น้ำเงินนะ
ไม่รู้จะโหวตใครเลย
สคริปต์
โหวตตามใจของเราเลยครับ
ไม่โหวตไม่
บิน
โอ้โหย โอ้โหย
โอ้ยนินผมขอโทษคุณกวางจะพิสูจน์เขานี่ครับไปชั่วชีวิต เขาจะต้องเปิดประสบการณ์ เขาจะต้องเปิดประสบการณ์คนเหลี่ยม <laughs> คุณกวางครับ คุณจะต้องโดนผมซื้อใจแล้วล่ะ อย่าฆ่านะมินอย่าฆ่านะมินอย่าฆ่ามินฆ่าแมมมอสได้แต่อย่าฆ่าเดียรองนะมิน เมื่อกี้ผมอยู่กับมินแล้วก็ม่วงแล้วก็กวางแล้วก็ผมสี่คนจริงๆนะ
เอางี้ผมยอมเสียสละเอามินออกก่อนแล้วเอาผมออกด้วย
อ่ะได้เอามินออกก่อนก็ได้อ่ะ
เอามินออกก่อนแล้วผมออกด้วย
แกลองหมดอย่างเดียวเลยไม่พูดอะไรเลยครับ
รอนัวอย่างเดียวคุณกวางอะรอนัวไม่สืบเลยรอนัว ผมแนะนำให้ ทำตามปณิธานของเขาครับเพราะว่าเขามีข้อพิพาทกันอยู่2คน
ได้เลยครับผมยอมรับ
แล้วก็มีการทำไมหลุดนะว่าไม่ใช่ผมนั่นแน่ คุณมันเหลี่ยมอะครับคุณจอห์นโน แกล้งทำไมหลุดว่าเฮ้ยชัดเจนเว้ยนั่นแหละ คุณมันเหลี่ยมบทจอห์นสโนไอ้สีน้ำเงินก่อนครับ เพราะเมื่อกี้เขาทะเลาะกันไงน่าจะมีหนึ่งในนั้นโกหกเราจะ play safe ไว้ก่อนไง
ทะเลาะกับใครไหมครับ
โหวตตัวเองก็มาว่ะ
เขาจะต้องโดนเหลี่ยมสักครั้งหนึ่งนะครับคุณเดียลอง เราโดนผมเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วทุกคน โดนแล้วโดนแล้วจะไปไหนจ้าเดี๋ยวลอง จะไปไหนจ้า เดี๋ยวลอง คุณจะไปไหน เฮ้ยยังทำ quest ไม่ได้เห็นกูอีกยังทำ quest ไม่เห็นกูอีก นี่นี่นี่คุณกวางมานี่คุณกวางคุณกวางมานี่คุณกวางมานี่
บอกแล้วไอ้ผีตัวเนี้ยมันร้าย
อะไร
ผมบอก ตามหมดมันร้าย
บอกแล้วไอ้ผีตัวเนี้ยมันร้าย
เหลี่ยม
ผมขอโทษ
พี่อีกต่อไป
โอ้ผมบอกแล้วพี่ไม่ฟังเขา
หายไปไหนวะ ว่าหายไปไหนวะ
ไปฆ่ามาไงพี่ฆ่าผมยับขนาดนั้น
นี่เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปอ่ะถ้าเขาไม่อยู่ติดกวางนะแสดงว่าเขาต้องไปฆ่าคน
ใช่
แหละนั่นแหละ
พี่จะ ติดตัวไปตลอดเวลาพี่ไม่อยู่กับหนูหนูจะคิดว่าพี่เป็นฆาตกร
พี่กวางครับพี่กวางเดินสวนไปประมาณวิหนึ่งใช่ไหมแล้วพ่อบ้านเดินตามผมพ่อบ้านสับผมจอดหน้าพี่เลยแต่พี่เดินไม่สนใจไปห้องไฟต่อ เสียใจมากผมไม่รู้จะทำยังไง อยากจะกระชากคอเสื้อพี่แก้วก่อน ไม่ได้
A few moments later.
อยากเห็นเดียลองโกหกครับ
ถ้าผมเป็นคือพี่เดลองตายคนแรกนะเขาโหวตผมเลย
เอาอีกแล้ว
ถ้าผมเป็นนะบอกไว้ก่อนนะ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอโล มีข้อมูลนิดนึงผมอยู่ในห้องไฟกับเดียลองอ่ะ
ใช่เราอยู่เมื่อกี้อยู่กันเพียบเลย
4 คนอ่ะแล้วประตูมันปิดเว้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เออเสี่ยวแบบ double kill มากเลยอ่ะวิ่งวนไปวนมา
ตรงนี้สืบให้สีเหลืองไม่ได้เป็นสีขาวไม่ได้เป็นสีเขียวไม่ได้เป็นสีส้มไม่ได้เป็นครับ
ใช่ใช่ตอนแรกนึกว่าจะตายแล้ว
ชมพูต้องคุบกันเองละสีดำด้วย
ทำไมถึงพูดว่าไม่ได้เป็นกันนะ
แก้ไฟกันอยู่4 คนวิ่งกันนานมาก
มันมืดนะมันอาจจะกลับมาฆ่าปุ๊บแล้วก็เข้าไปด้วยได้นะผมว่าฆาตกรน่าจะอยู่ในนั้นน่ะในห้องไฟอ่ะเพราะเหมือนจะฆ่าปุ๊บแล้ววิ่งเข้าไปเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ผมไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณกวางอีกแล้ว เฮ้ยเขาเริ่มดื้อแพ่งกับผมแล้วว่ะเขาเริ่มดื้อแพ่งกับผมแล้วว่ะ เขาเริ่มดื้อแพ่งกับผมแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไม่ไว้ใจผมแล้วโยกแล้วอ่ะดูดิเขาโยกหลบผมแล้วอ่ะ หนูเจนรีบไปหน่อยหนูเจน
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมอยู่ในห้องไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นฝาท่อเปิดก็เลยวิ่งไปดูเจอศพหนูมินแล้วสักพักหนูเจนก็วิ่งมามีใครเห็นใครออกมาจากห้องพยาบาลหรือว่าห้องไฟบ้างไหมเดี๋ยวผมขอถามคุณกวางหน่อยทำไมถึงวิ่งหนีผมครับ
อะไรนะ
ทำไมถึงวิ่งหนีผมครับคุณกวาง
อ๋อ
ใช่
ไม่เห็นตรงนั้นมีประตูปิดปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็เลยวิ่งหนีไม่รู้ใครจะปิดประตูแล้วจะฆ่าหรือเปล่า
ระวังนะครับระวังนะครับฆาตกรเหลี่ยมนะครับระวังนะ
เมื่อกี้เห็นมีพ่อบ้านกับอเล็กอยู่แถวนั้นนะแล้วมีการ
อ้าวอเล็กนายพยายามจะปิดประตู แล้วนายจะโทษผมหรือเปล่าคุณอเล็กครับ
ไม่
เว็บนี้บอดี้การ์ดพ่อบ้านนี่ห่างตัว
ไม่เขาหนีผมแล้วมันหาไม่เจอเฮ้ยคุณใส่ความผมอ่ะเดี๋ยวส่งอเล็กไปแทนไปครับคุณหญิงอุ้ยตัวปิดอีกแล้วเฮ้ยเขาไปฆ่าไม่ทันอ่ะ ไม่เหมือนไม่เห็นผมเลยว่ะ ไม่เห็นผมเลยว่ะ กูแน่เลยอ่ะ ไม่เห็นผมแน่เลยกดผิดกด spacebar 2ที
อยู่กับพ่อบ้าน
อยู่ตลอดเลยเปล่าครับ
อยู่ด้วยกันตลอดจริง
อยู่ครับผม
อยู่ติดกันเลยไม่เห็นห่างเลย
ถ้าเกิดทุกคนพูฟกันได้แล้วอ่ะผมว่าสีขาวเป็นนะครับคุณกวางคิดว่านะฆ่าเอง report เอง
แต่เราเห็นจะฝั่งนั้นเราเห็นโซฮานกับ
เอางี้
สาอยู่ตรงนั้นจริงๆอยู่ตั้งสองคนอ่ะ
มันจะคิดไม่ได้ค่ะต้องโหวตหนู
แต่ผม
skip ไม่ได้ใช่ใช่ผมคิดว่าสีขาวครับ
หนูพี่อเล็กพี่พ่อบ้านซื้อใจพี่กวางอีกแล้ว
คุณกวางคุณกวางโดนแน่8 7 6 5 4 3 2 5 3 2
ทำไมไม่มีใครเชื่อหนู
เอ้าคุณนี่คุณ
มันเกิดการตกท่อเกิดขึ้นครับเกือบช่วยไม่ทัน
ไอ้นะ
ทำไมพี่กวางพูดให้ทุกคนเลยแบบ
คุณเดียร้องไห้
ผมขอโทษมันจำเป็น
สองรอบแล้วนะ
อะไรเนี่ย
บอกว่าให้เดินกับหนูโอ้โห
ไปสีขาวเลี่ยมครับสีขาวเลี่ยมอย่าไปเดินครับคุณกวาง
ไว้ใจไม่ได้แล้วจริงๆว่ะ
บอกแล้วว่าไว้ใจไม่ได้คนนี้ ร้าย
ไม่ได้แล้วอ่ะ พ่อกันที่
A few moments later.
เดี๋ยวลองคุณจะปลอดภัยจากยานลำนี้ ผมจะไม่ให้ใครมาก้าวก่ายคุณเด็ดขาดครับคุณเดือลอง คุณจะต้องปลอดภัยในยานลำนี้ โดยมีเราเป็นบริการด สูงยาวเข่าดีท่านแน่สูงยาวเข่าดีนะครับ ไปครับคุณเดียลองครับ ผมสัญญาว่า คุณจะปลอดภัยเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เป็นครับคุณเดียลอง เดี๋ยวรองคุณจะดีเขาไม่ไว้ใจผมแล้วอ่ะทุกคนเขาไม่ใจผมแล้วอ่ะ เขาไม่ไว้อ้อ เอ้า เอ้า